ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2568 นะครับ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ แล้วก็ อยากนึกอยาก ประสบสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่นึกที่ฝันนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ ขอให้มีความสุขครับ
ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีไหนๆก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทั้งบุคลากร แล้วก็นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิเขตศรีราชาทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุข ความเจริญอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักคนหลงนะคะ Happy New Year ค่ะ
สุขสมหวังตลอดปี 2568 ค่ะ
ครับก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีที่ปังๆ ดัง ๆ เด้งๆนะครับ เหมือนหมูเด้งนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ ตัวนิสิตเองบุคลากรเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นสังคมเนี่ยก็ขอให้สำเร็จบรรลุผลตามที่หวังทุกประการนะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้เนี่ยขอให้เดินทางกลับบ้านนะครับ โดยสวัสดิภาพแล้วก็กลับมาถึงมอของเราเนี่ยอย่างสวัสดิภาพนะครับโชคดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ นิสิตและก็บุคลากรชาววิทยาเขตศรีราชาสำหรับปี 2568 ขอให้ทุกคนมีทั้งความร่ำรวย มีทั้งความแข็งแรงและโชคดี ถูกหวยทุกๆคนค่ะ